ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรากำลังมาเช็คอินนะคะ
ห้องคุณผู้หญิงจะเป็นห้อง L7 ค่ะ จะอยู่บริเวณนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณผู้หญิงขับรถกลับไปประมาณ 50 เมตรนะคะ จะเจอสามแยกเลี้ยวซ้าย ไปตามทางถนนคอนกรีตเล็กๆค่ะ ไปจอดที่คาร์พาร์คหนึ่ง จะเจอรั้วไม้อะค่ะ จะเป็นทางเข้าที่จอดรถ ถ้าเกิดเลยไปจะเป็นป้อมยาม ตรงนี้จะเป็นคาร์พาร์ค2จอดรถในของบริเวณของโครงการนี้แต่คุณผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
อยู่ L ใช่
อ๋อใกล้กว่า
อยู่ L7 ตรงนี้ นะคะ ห้องพักเราจอดคาร์พาร์คหนึ่ง เดี๋ยวจะมีน้องนำรถกอล์ฟไปรอรับที่คาร์พาร์คนะคะ
อ๋อ
Limon villa L7 ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ โซนนี้เป็นโซน Family นะคะ ราคา 3,000 บาท นอนได้ 4 ท่านนะคะ บริเวณสนามหญ้า สามารถปิ้งย่างได้นะคะ อังเปาเดินเล่นสบายเลยค่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีหญ้าเลยตรงนี้
ตามไปดูข้างในบ้านพักกันเลยค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีเตียงใหญ่1เตียงนะคะ แล้วก็มีเตียงเล็กให้อีก2เตียงนะคะ อันนี้จะเป็นห้องสำหรับ Family นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็มี โทรทัศน์แล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ มีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีรองเท้าแตะให้ มีไดร์เป่าผม ทิชชู่ อ๋อมีปลั๊กให้ด้วยค่ะ อยู่ในตู้เย็นก็จะมีน้ำเปล่าให้นะคะ ว้าว มีเครื่องชงกาแฟ นี่ค่ะ มีตู้ เซฟด้วย อันนี้ก็จะมีพัดลมให้1ตัวนะคะ พื้นที่หน้าบ้านก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ให้น้องหมาวิ่งเล่นได้เลย ค่ะ ก็จะมีรั้วล้อมรอบ สบายไหมคะป๋า
เย็นสบายดี
อังเปาไปไหนแล้วล่ะ
เอาเข้าบ้านแล้ว
โอ้ไปมุดใต้ถุนบ้าน มาเร็ว มาขึ้นมาสิ นี่หนูมาออกฝั่งนี้ มาออกทางนี้ จะขึ้นบันไดทำไมล่ะ อังเปาตลกแหละ เอ้า มา เร็ว เออ มาทางนี้ เออ
ตื่นเต้นเลย
พี่เปาชอบไหมคะ อังเปาชอบไหมคะ อังเปาแก่แล้วต้องนั่งรถเข็นแล้ว เดินไม่ไหวแล้ว นี่ตรงนี้เลมอน
ติดสวนเลย
อันนี้จะเป็น ที่เป็นวิวภูเขา อันเนี้ยก็จะราที่ราคาที่2คนแต่ว่าราคา
2,000
2,000 2,200ปะ
2,000ท้วน
เหรอ เนี่ยถ้าเป็นโซนเนี้ยที่ได้วิวภูเขาเนี่ยจะราคา2คนจะราคา2,000แต่ถ้าเป็น2คนที่เป็นไม่ใช่วิวภูเขาเป็นวิวสวนธรรมดาก็1,600
อืม เนี่ย
นะคะ ก็จะหันหน้าออกไปทางด้านภูเขา
เปาชอบอะครับ
อังเปาชอบสิไม่ต้องเดินอ่ะ ทุกที่เราก็ยังต้องอุ้ม อันนี้คือเมลอนนะคะ เอ้ยไม่ใช่เมลอน เขาเรียกอะไรนะ เลมอน <laughs> เลมอนค่ะ โอ้
มันขึ้นลาหมดแล้วอะ
ค่ะ นี่ ไปดูสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่จะมี2สระนะคะ อันนี้จะเป็นโซนสระ โซนหนึ่ง นี่ค่ะ
นอนลูก นอนพักก่อน นอนพักก่อนนะ
มันมีตัวเดียวค่ะ
นี่จะเป็นโปรประจำเดือนของทางรีสอร์ทนะคะ Sleep with me ฟรีพิซซ่าค่ะ ก็จะได้พิซซ่า1ถาดแล้วก็โค้ก2กระป๋องค่ะ
โอ้ไม่เล็กนะเนี่ย
ไหนดูซิ
น่ากินมาก
8 ชิ้นนะมิ้นแบบบางด้วย
เอาอะไรพี่เปาอะไร นี่เหรอ อืม
อาหารเช้ามาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีกาแฟโอวัลตินมีน้ำส้มมีนม ซีลมาให้อย่างดีทุกอย่าง นี่ข้าวผัดไข่ด้วย
มีเซตผลไม้สลัดด้วยนะคะ
ตัวเล็กบอกหนู
Limon villa เขาใหญ่เป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถพักฟรีได้ 2 ตัวเลย บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำถึง 2 สระ พนักงานบริการดีเป็นกันเอง อาหารก็อร่อยค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา